ได้ข่าวมาว่าเตะหนัก
หมอนี่นะ
เออ เขาว่า ไอ้เท่าไฟ
โอ้ปาดโท
เตะแบบฟ้าผ่าเขาว่าทุกอย่าง
เตะใส่หรือเตะขวา
เตะขวาเอาจอยบอกว่าคอยสืบมาแล้วเด้อไอ้การเจ้าจะตกเด้อการตกเจ้าได้การหูจมูกในเล่เลยละว่า
โอ้ยการข้อสนุก
แก้มวยโดยการสูงสูง
การสูงปั๊บพอบอกซกการสูงเตะตั้มโอ้ยเตะหนักอีหลีหากินใส่มือว่ามันสร้างทืบ
เตะใส่ล่ะ
เตะดูกสวง
แน่กาดอยู่คือมันเตะดุกสวง
มันกาดสูงจนมันเปิดรางที่ล่ะ
อ๋อ
เอ้ยกันสีแสดงอาการยังเขาจับพิรุธได้พอโยกปั๊บตั้มเขามองเขาดิโอ้ยมาเตะแน่ก็ดอกเดียวถือคักถือแน่ถือมองเขา
กันแม่นผมมีเงินเนี่ยผมเหมารถหนีแต่ยังมือขึ้นบุญนะ
ตายกูตาย
แต่แต่หูได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ไปจังไหน
กาดจ้าตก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 
เออ
กาดจ้าตกกาดจ้าตกกาดจ้าตก
เออ
กาดจ้าตกกาดจ้าตกกาดจ้าตก
เออ
กาดจ้าตกกาดจ้าตกกาดจ้าตก
เออ
กาดจ้าตกได้ข่าวมาว่าเตะหนัก
หมอนี่นะ
เออ